สวัสดีครับ ผมนายสมชาย อึ้งศรีประเสริฐ กำนันตำบลบึงสามัคคี อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบห้า ปี ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยนายอำเภอ โดยยึดหลักความเป็นผู้นำในระบอบประชาธิปไตย โดยมีองค์พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทุกข์สุขแก่ราษฎร เสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม จัดการประชุมประจำเดือนภายในหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
เพื่อแจ้งข้อราชการต่างๆ
ส่งเสริมสร้างสรรค์
สร้างความปรองดองสมานฉันท์ร่วมกับชาวบ้านตั้งกฎกติการะเบียบข้อบังคับภายในหมู่บ้าน ลดปัญหาความขัดแย้ง และเสริมสร้างความสามัคคี การอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขร่มเย็น
ใจกันทั้งชีวิต
ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้าน หน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง วิเคราะห์ปัญหา และหาทิศทางการพัฒนาหมู่บ้านร่วมกัน โดยให้ทุกคนร่วมแก้ไขปัญหา และจัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนของคนส่วนใหญ่เป็นหลัก แต่ไม่ได้ละเลยคนส่วนน้อย แม้ปัญหานั้นจะมีผู้เสนอเพียงแค่คนเดียวเพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน บรรจุไว้ในแผนพัฒนาตำบล อำเภอต่อไป การพัฒนาแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ในหมู่บ้านชุมชน ได้มีการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยร่วมกันร่วมใจไม่เผา ในพื้นที่การเกษตร สามหลักเปลี่ยน ดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนพฤติกรรม นำเครื่องจักรกลเข้ามาใช้ในการเก็บเกี่ยวและทำการไถกบ สอง เปลี่ยนชนิดพืชจากพืชไร่เป็นพืชสวน สาม เปลี่ยนพืชทางเลือกทดแทนพืชเดิม เช่น การปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชตระกูลถั่ว ทดแทนการทำนาปรัง
เราภูมิใจเกียรติใน ในพื้นที่การเกษตร มหาไทยเพื่อคนไทย